คุณรู้หรือไม่ครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของร้านอาหารที่เปิดใหม่ ต้องปิดตัวลงไปตั้งแต่ปีแรก และปัญหามันคืออะไร วันนี้ผมจะมาแชร์ ห้า ความผิดพลาดที่คุณต้องเลี่ยง ถ้ายังอยากให้ร้านอาหารของคุณอยู่รอด ปัญหาข้อแรกนี้นะครับเป็นปัญหาที่หลายคนอาจจะไม่ทราบหรือมองข้ามไป การออกแบบร้านต้องออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวก คุณต้องมอบประสบการณ์ความประทับใจที่ดีให้กับลูกค้าของคุณครับ การที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านต้องไม่อึดอัด ไม่คับแคบจนเกินไป เวลาลูกค้านั่งเคยไหมครับ คุณเคยไหม ไปนั่งทานอาหารที่ร้านใดร้านหนึ่ง เลื่อนเก้าอี้ออกมานั่งปุ๊บชนโต๊ะข้างหลังชนคนข้างหลัง อย่างนี้ก็ไม่ดี ก็เป็นความประทับใจหนึ่งที่คุณต้องมอบให้กับลูกค้าเรื่องของการจัดโต๊ะ การวาง layout ต่างๆ เคาน์เตอร์ต่างๆ ลูกค้าหรือพนักงานเองที่ต้องไปใช้บริการที่เคาน์เตอร์ก็ต้องใช้งานสะดวก พนักงานเองเข้าออกเคาน์เตอร์ก็ต้องไม่เดินชนกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเรียกว่าฟังก์ชัน คุณต้องออกแบบฟังก์ชัน layout ของร้านให้การใช้งานเนี่ยเป็นไปอย่าง flow สะดวก ไม่อึดอัด และไม่คับแคบจนเกินไปครับ เรื่องที่สองนี้ก็ยังคงอยู่กับความประทับใจของลูกค้าอีกเช่นเคย นั่นคือเรื่องของการหมุนเวียนอากาศแล้วก็ระบบไฟ ถ้าลูกค้าเข้าไปนั่งทานอาหารในร้านแล้วรู้สึกอบอ้าว บรรยากาศไม่ดี ไฟไม่เพียงพอ มืด อย่างนี้ลูกค้าก็ไม่ประทับใจครับ ลูกค้าก็ออก การที่ลูกค้าเข้าไปนั่งในร้านแล้ว ไฟต้องสว่างอย่างเพียงพอ ให้ลูกค้าได้ทานอาหารเห็นได้ชัด ไม่รู้สึกอึดอัดและอึมครึมเกินไปกลิ่นต้องไม่ตลบอบอวน บางทีเข้าไปที่ร้านอาหารปุ๊บ กลิ่นอาหารตีเข้ามาเลย ฉุน ต้องจาม ต้องไอ อันนี้ก็มี ตรงนี้ก็เป็นความประทับใจหนึ่งที่เราต้องมอบให้กับลูกค้านะครับ การหมุนเวียนอากาศในร้าน เรื่องกลิ่นต่างๆ ระบบไฟที่ต้องมีการจัดให้อย่างเพียงพอ ตรงนี้ก็อยู่ที่การออกแบบฟังก์ชันโดยสถาปนิกหรือมัณฑนากรอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นคุณควรใส่ใจเรื่องของระบบสองอย่างนี้ให้ดีนะครับ แล้วคุณจะมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของคุณได้ ปัญหาเรื่องนี้เกี่ยวกับมาตรฐานของทางผู้รับเหมาแล้วครับ ผู้รับเหมาบางคนที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยออกแบบแล้วก็ก่อสร้างตกแต่งร้านอาหารมาก่อน การออกแบบแล้วก็คุมมาตรฐานราคาให้กับคุณนั้นเนี่ย เขาจะไม่สามารถควบคุมงบให้กับคุณได้ การที่คุณบอกว่าคุณต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เขาไม่สามารถนำโจทย์ของคุณไปแก้ไข ไปออกแบบให้มันได้ตามงบของคุณ เมื่อออกแบบไปแล้วออกแบบเสร็จก่อสร้างปัญหาบานปลายจึงเกิดขึ้น เกิดจากอะไรครับ เกิดจากสิ่งนี้ไม่มีในใบเสนอราคาต้องเป็นงานเพิ่ม สิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ยังไม่ได้ทำ ทุกอย่างมันเป็นราคาหมด มันกลายเป็นว่าคุณก็จะลงทุนสูงขึ้น สมมติคุณตั้งงบไว้ที่ ห้าแสน บาทในการทำร้านอาหารร้านนี้ เบ็ดเสร็จปาเข้าไป แปดแสน อย่างเงี้ย มันเกินมา สามแสน เกินจากอะไรครับ เกินจากประสบการณ์ของผู้รับเหมาที่ไม่สามารถ manage งบประมาณของคุณได้ ว่าถ้างบประมาณคุณมี ห้าแสน เขาต้องเลือกใช้วัสดุที่มันเหมาะสมกับงบประมาณ อันนี้แพงเกินไปไม่ใช้ เปลี่ยนเป็นวัสดุทดแทนให้มันมีราคาที่ถูกกว่า เขาจะควบคุมงบให้กับคุณได้ว่างบประมาณที่คุณมีนั้นเท่าไหร่ควรใช้วัสดุอะไร นี่คือประสบการณ์ที่คุณต้องหาผู้รับเหมาที่เขาเคยทำงานด้านร้านอาหาร และสามารถควบคุมงบให้กับคุณได้ เพราะการที่คุณลงทุน คุณต้องลงทุนตามงบประมาณที่คุณมี ถ้าคุณตั้งไว้ ห้าแสน มันควรจะอยู่ที่ ห้าแสน หรือไม่ควรเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเบียดบังงบประมาณอื่นที่คุณได้วางแผนไว้ นั่นคืองบประมาณในเรื่องของการ manage ร้านต่างๆ ค่าจ้างพนักงาน ค่าอุปกรณ์ครัว ค่าใช้จ่ายจิปาถะที่คุณต้องเตรียมไว้ support ร้านอาหารของคุณ ถ้าบานปลายเมื่อไหร่ งบประมาณที่คุณมีจะพร่องไปทันที และคุณก็จะเหนื่อยกับการหาเงินมาเติมครับ ปัญหาข้อนี้ยังอยู่ที่มาตรฐานความเป็นมืออาชีพของผู้รับเหมาเช่นเคยครับ ถ้าผู้รับเหมาที่ไม่มีประสบการณ์ที่คุณเลือกมาทำงานให้ ใช้วัสดุไม่เหมาะสมกับชนิดของร้านของคุณ เช่นอะไรครับ เช่นใช้กระเบื้องที่ลื่นกับครัว ทำให้พนักงานคุณสามารถลื่นล้มได้ง่าย หรือทาสีไม่ได้กันชื้นกันเชื้อรา เมื่อร้านคุณเปิดไปเป็นระยะหนึ่ง ผนังที่เคยทาสีไว้สวยๆ ก็จะขึ้นเชื้อรา เพราะใช้สีไม่เหมาะกับประเภท ร้านของคุณก็จะดูเก่าลงอย่างรวดเร็ว เกินกว่าระยะเวลาที่มันควรเป็น คุณอยากให้ร้านของคุณสวยทนไปนานๆ ใช่ไหมครับ การใช้งานที่โฟลว์ไม่ติดขัดใดๆ ใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้อยู่ที่มาตรฐานของผู้รับเหมาที่เขาต้องเป็นมืออาชีพ ถ้าเขาไม่เป็นมืออาชีพ เขาจะใช้วัสดุไม่เหมาะสมกับงานของคุณ และร้านของคุณก็จะเก่าเร็วกว่าปกตินั่นเองครับ ข้อสุดท้ายนี้เกี่ยวกับความประทับใจของลูกค้าและมาตรฐานของผู้รับเหมาพ่วงกันไปเลยครับ ความประทับใจของลูกค้าคือเขาต้องการเข้ามาในร้านอาหารที่ดูสะอาดใช่ไหมครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่จาม ไม่อัดเชย นี่คือความประทับใจของลูกค้าที่จะได้รับนอกจากอาหารที่อร่อยของคุณแล้ว โปรโมชั่นที่ดีของคุณแล้ว เขาอยากได้มาตรฐานในความประทับใจต่างๆ เหล่านี้แหละครับ แต่ถ้าเขาเข้ามาในร้านแล้วเจอกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นอาจจะเกิดขึ้นจากระบบสุขาภิบาลที่ผู้รับเหมาก็ทำไว้ไม่ดีไงครับ ออกแบบไม่ดี เดินระบบประปาไม่ดีทำให้มีกลิ่นย้อนเข้ามากลิ่นจากครัวย้อนเข้ามาในร้านอาหาร เมื่อลูกค้าเขาเข้ามาเจอกลิ่นไม่พึงประสงค์ ความประทับใจ ก็จะค่อยๆลดลง เขาอาจจะคิดว่าร้านของคุณมีรสชาติอาหารที่ดี อร่อย ราคายุติธรรม แต่เข้ามาในร้านแล้วเจอกลิ่น เจอการจาม เจอการฮัดเชย ถอยโต๊ะไปชนคันข้างหลัง คือไม่มีความประทับใจอะไรที่ทำให้เขากลับไปบอกต่อได้อะร้านของคุณก็จะไม่เป็นที่น่าจดจำในสายตาของลูกค้า เมื่อลูกค้าไม่บอกต่อไม่กลับมาใช้ซ้ำ มันถึงทำให้ร้านของคุณไม่สามารถอยู่ได้เกินปีหนึ่งไงครับ เมื่อไม่มีลูกค้าเข้าบวกกับต้นทุนที่สูง เจอผู้รับเหมาคำนวณราคาไม่เป็นงบการก่อสร้างบานปลาย ลงทุนสูงแล้ว ลูกค้ายังไม่กลับเข้าร้านตามเป้าอีก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นความผิดพลาดที่พ่วงไปกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องหามืออาชีพ มืออาชีพนั้นก็คือผู้รับเหมาที่เคยทำร้านอาหาร แล้วเขาจะออกแบบร้านอาหารได้ตรงตามงบประมาณของคุณ และไม่ทำให้ลูกค้าของคุณได้รับแต่สิ่งแย่ๆจากระบบที่เขาได้วางไว้นั่นเองครับ จากสิ่งต่างๆที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ อาจจะพอสรุปได้ครับอยู่ประมาณสองประเภทด้วยกัน นั่นคือผู้รับเหมาต้องมีความเป็นมืออาชีพ และคุณต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของคุณให้ได้ ถ้าคุณหาผู้รับเหมาที่สามารถออกแบบร้านได้ตามงบของคุณ หรือไม่เกินไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณ และคุณสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของคุณได้ สร้างการบอกต่อให้กับลูกค้าของคุณได้ ลูกค้าอาจจะบอกต่อเพื่อนฝูง หรืออาจจะไปรีวิวตามสื่อโซเชียลต่างๆ คุณก็จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ยอดขายก็จะเป็นไปตามเป้า เห็นไหมครับ ถ้าคุณหาผู้รับเหมาที่เป็นมืออาชีพ มันจะพ่วงไปสู่ความประทับใจของลูกค้าของคุณได้ และสุดท้ายนี้ Thaimawee ของเราเป็นบริษัทที่ออกแบบและก่อสร้างร้านอาหาร โดยสถาปนิกและมัณฑนากรมืออาชีพ ถ้าคุณอยากให้ร้านของคุณโดดเด่น มีมาตรฐานเรียกลูกค้าเข้าร้านของคุณได้ และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของคุณได้ อย่าลืมติดต่อมาที่ Thaimawee Group ของเรานะครับ คิดจะรีโนเวทออกแบบร้านอาหาร คิดถึง Thaimawee Group ครับ